สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้แม่ผมนั่งดูผมทำงาน <laughs> ทุบอิฐไปได้ครึ่งหนึ่ง เหนื่อยเหงื่อออก เดี๋ยวมาอัปเดตภายในบ้านก่อน นี่ นี่ก็ทุบไปได้อีกหน่อยนึงละ ตอนนี้แม่ผมนอนอยู่แถวนี้ ย้ายออกมานอนข้างนอกแล้ว อืม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ